โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็มีเกมนะครับ หาบัตรทรูแบบฟรีๆนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เกมที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า FRT นะครับ เป็นเกม บนมือถือนะครับ ที่สามารถหาเหรียญนำไปแลกเป็นบัตร True Money ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยสามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆคลิกไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็ มันจะขึ้นเป็นไฟล์นะครับ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดไปนะครับ เป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า frt.apk นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการติดตั้งเลยนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ดาวน์โหลดไปแล้วกดติดตั้งไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปที่ตัวจัดการไฟล์บนโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวจัดการไฟล์บนโทรศัพท์ของผมนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกไปที่รายการดาวน์โหลดที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไว้นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้ก็ให้เราทำการกดเข้าไป แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับใครที่ติดตั้งไม่ได้นะครับ หลังจากที่โหลดเสร็จเนาะก็ให้เข้ามาในตัวจัดการไฟล์แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาทำการสมัครสมาชิกกับ แอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันจะติดปัญหาตรงนี้แหละครับ คือแอปนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมัครยากนะครับ ก็คือ OTP ที่เขาส่งมาให้เนี่ย เวลานำไปกรอกมันจะขึ้น Error ว่าผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่าตอนนี้เขาได้ทำการอัปเดตแก้ไขหรือยังนะครับ ก็ถ้าใครที่สมัครไม่ได้เนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าก็มีอีกหลายๆคนเลย รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ที่สมัครเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับ ผมก็นั่งทำอยู่นานเนาะกว่าจะสมัครแอปนี้ได้นะครับวิธีการสมัครก็กดลงทะเบียนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ กรอกรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ แล้วก็ให้เรากดรับ OTP นะครับ ในส่วนของรหัสเชิญเนี่ยกรอกตามนี้ได้เลยนะครับ ใครจะไม่กรอกก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะว่าถ้าไม่กรอกรหัสเชิญจะสามารถลงทะเบียนได้หรือเปล่า นะครับ ก็ถ้าใครที่กดลงทะเบียนไม่ได้ก็ลองลบรหัสเชิญแล้วกดลงทะเบียนดูนะครับ เผื่อบางทีมันอาจจะเป็นที่รหัสเชิญผิดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆสมัครได้เนาะ แล้วก็ล็อกอินเข้ามาในแอปนะครับ หน้าตาของแอปก็มีประมาณนี้นะครับ ในหมวดแรกนะครับ เป็นหมวดร้านค้า หมวดนี้แหละครับ ที่เราจะสามารถแลกบัตรทรูได้เนาะ โดยเราจะต้องเก็บเหรียญ FRT ภายในแอปนี้นะครับ เพื่อนำมาแลก โดยถ้าเราเก็บครบ 500 เหรียญเนี่ย เราจะแลกบัตรทรู 50 ได้นะครับ ครบ 1,400 เหรียญก็แลก 150 ได้ เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมมี เหรียญ FRT อยู่ 1,200 เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแลกให้ดูตอนช่วงท้ายๆคลิปแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าแอปนี้เนี่ยเราจะหาเหรียญ FRT ได้จากที่ไหนนะครับ มันเป็นแอปฟรีนะครับ เราไม่ต้องทำการลงทุนเนาะ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ลงทุนนะครับ ก็หามาแบบฟรีๆเลยนะครับ วิธีการหาเนี่ยก็กดมาที่รูปของขวัญนะครับ การหาเหรียญ FRT เนี่ยสำหรับสายฟรีเนี่ยหาได้อยู่ 2 วิธีนะครับ ก็คือการเล่นเกม ปูอันแรกนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยมันจะเปิดช่วง เที่ยงวันกับเที่ยงคืนนะครับ อันนี้ก็ได้เหรียญ FRT เหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ว่างเล่นเนี่ยก็ให้เข้ามาเล่นได้นะครับ ช่วงวัน ตอนเที่ยงแล้วก็เที่ยงคืนนะครับ เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีให้เรากดกดกด นะครับ แล้วเราก็จะได้รับเหรียญ FRT ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเกมปูนะครับ เกมปูอันนี้เนี่ยผมก็เล่นอยู่ประจำนะครับ เป็นเกมที่ ทำให้เราเนี่ยได้รับเหรียญ FRT ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยทำการกด รวมปืนนะครับ รวมปืนใหญ่แค่เนี้ย นะครับ กดรวมรวมรวมให้เลเวลปืนใหญ่มันสูงขึ้นนะครับ เมื่อเลเวลปืนใหญ่สูงขึ้นเนี่ยเราจะสามารถมากดรับซองแดงตรงนี้ได้นะครับ ซองแดงตรงนี้เนี่ยถ้าเรากดรับเนี่ยเราก็จะได้รับ เป็นแต้มตรงนี้นะครับ แต้มสีแดงๆตรงเนี้ยนะครับ ก็แต้มตรงนี้เนี่ยถ้าเราเก็บสะสมครบ 10,000 แต้มเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ 10 FRT นะครับ เราก็จะสามารถมาแลกได้เนาะขั้นต่ำในการแลกเนี่ยก็จะอยู่ที่ 10 FRT นะครับ ใช้ 10,000 แต้มเนาะก็เก็บตามเนี่ยเลยนะครับตอนนี้ผมมียอดที่ยังไม่ได้ถอนออกไปอยู่ 3 FRT เนาะผมก็กดถอนแล้วก็ถอนแบบนี้นะครับ หลังจากกดถอนไปเนี่ย เราก็ต้องรอ 24 ชั่วโมงนะครับ มันก็จะเด้งออกมาให้ที่หน้านี้เนาะถือเป็นวิธีการหาเหรียญ FRT เบื้องต้นนะครับ แต่ว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยมันจะมีเป็นทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยทัวร์นาเมนต์ก็ได้เหรียญ FRT ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ทัวร์นาเมนต์จะอยู่ตรงนี้นะฮะที่เป็นรูปโล่รางวัลตรงนี้นะครับ ก็ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมานะครับ ผมติดอันดับ 2 ของเซิร์ฟนะครับ ผมก็เลยได้รับเหรียญ FRT มา 800 เหรียญนะครับ ซึ่งทัวร์นาเมนต์อันนี้เนี่ยจะได้จากการที่เรานะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปตรงนี้ นะ ตรงที่มันเป็นรูปมงกุฎนะครับ ที่เขียนว่า Legion ตรงนี้นะครับ มันจะได้หลังจากที่เรานะครับทำการเก็บสะสมนะครับ แต้มของตรงนี้เนี่ยครบ 100 นะครับ เมื่อแต้มตรงนี้เนี่ยครบ 100ปุ๊บแล้วเรากดรับเนี่ย แต้มในทัวร์นาเมนต์เนี่ยของเรามันก็จะเพิ่มมา 1 แต้มนะครับ อย่างทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเนี่ยผมกดไป 15 รอบนะครับ ก็ติดอันดับ 2 ของเซิร์ฟเนาะ ซึ่งนะครับทำยังไงให้แต้มนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้นะครับ ก็คือเรานะครับจะต้องทำการเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะว่าไอ้แต้มตรงนี้เนี่ยทางเกมเขาคำนวณจากอะไรนะครับ แต่ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ มันก็มีให้กดรับทุกวันนะครับ ก็ถ้าใครที่ เล่นอยู่เนี่ยก็ให้เข้ามากดรับด้วยนะครับ เวลาเขาจัดทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสติด top เซิร์ฟแบบนี้นะครับ มันก็จะได้รับเหรียญ FRT เป็นโบนัสเพิ่มเติมไปนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมมีเหรียญ FRT อยู่ 1,200 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแลกบัตรทรูให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่าแอปนี้เนี่ยมันแลกได้จริงหรือเปล่านะครับ1,200 เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเกือบจะแลก 150 ทรูได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันขาดอีก 200 เนาะผมก็จะมาแลกเป็นบัตรทรู 50 2 ใบแล้วกันนะครับ วิธีการผมก็จะกดเข้ามาแบบนี้เนาะแล้วก็กดซื้อเลยนะครับ กดซื้อแบบนี้ปุ๊บ หลังจากซื้อเสร็จนะครับ ผมก็จะไปกดรับรหัสนะครับ รหัสบัตรทรูมันจะอยู่มุมบนขวาตรงนี้ นะครับ ผมเคยทำการกดแลกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ 14 เนาะวันนี้เนี่ยวันที่ 28 นะครับ วิธีการดูนะครับว่าเราได้รับรหัสหรือยังนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้เลยนะฮะรายละเอียดนะครับ ก็ในส่วนของรหัสบัตรทรูนะครับ มันก็จะคืออันนี้นะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะครับ คือรหัสบัตรทรูเนาะผมก็จะทำการกดคัดลอกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองเข้าไปเติมในแอป True Money Wallet ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากกดเข้ามาแอป True Money Wallet เนี่ย ผมก็จะกดเติมเงินด้วยบัตร True นะครับ แล้วก็จะวางรหัสเมื่อกี้นี้ที่ผมคัดลอกมาเนาะ กดถัดไปแล้วก็กดยืนยันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้รับมา 37 บาท 50 สตางค์เนาะ โดนหักค่าธรรมเนียมไป 25% นะครับ จาก 50 บาทก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ถอนเงินได้จริงนะครับ แล้วก็เรากดสั่งถอนเนี่ยเราได้รับเงินทันทีเลยนะครับ เราไม่ต้องรอเนาะโอเค เดี๋ยวผมแลกอีกใบหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย แต้มของผมยังเหลืออยู่ 700 นะครับ ผมก็กดแลกไปอีกรอบ กดซื้อแบบนี้ นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาดูนะครับ กดรายละเอียด แล้วก็คัดลอกไปเติมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเติมอีกรอบหนึ่งนะฮะ วางรหัส 14 หลัก แล้วก็กดยืนยัน เนี่ยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้รับมา 2 ยอดนะครับ จ่ายจริงนะครับ แอปนี้เนี่ย ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ แอปชื่อว่า FRT เนี่ยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองโหลดไปเล่นกันดูด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของ CHOKUN Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ